สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหม่มมูต้องมนนะคะเพื่อนๆ วันนี้อีกเช่นเคยนะคะ เราก็จะมาอวดไพ่กันนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้แหม่มเพิ่งได้มานะคะ เป็นไพ่ของคนไทย นี่ Made in Thailand นะคะ คุณธันพัฒน์นะคะ ชื่อชุดว่าธรรมศิลป์นะคะสำหรับคนไหนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวจะป้ายยาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวจะ ให้ลิงก์เพจเพจหรือเฟซหรือหรือเฟซบุ๊กของเขาไว้ให้นะคะแหม่มเพิ่งสั่งมานะคะ มีความ artwork มีความแปลกตา ปกติแหม่มจะไม่ค่อยเห็น artwork ประมาณนี้นะคะ ออกแนวแบบสมัยรุ่นแบบก่อนยุคสรพงษ์ชาตรีให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะ จะมีเป็น number code อยู่ตรงนี้ ที เอ็ม เอส สองหกหก เป็นไม้นะคะ เขาติดเป็นเหมือนแบบ เป็นไม้ตรงนี้เป็น เป็น number กล่องนะคะ ไพ่ทั้งหมดมี เก้าสิบ ใบ นะคะ oracle card เก้าสิบ ใบ นั่นเองนะคะ เปิดมาก็จะเป็นประมาณนี้ ไพ่มีขนาดพอดีมือ แล้วก็มีความหนา เพราะว่ามี เก้าสิบ ใบ สีสันสวยสดงดงาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า ดวงนั่นเอง เป็นสีที่ น่ารัก มันมันให้อารมณ์เหมือนแบบ ย้อนย้อนยุคมากๆนะคะ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันที่หน้าไพ่เลยนี่ด้านหลังนะคะ กระดาษนะพูดถึงกระดาษนิดนึง กระดาษแข็งแรง หนา หนาแบบ oracle นะคะ ไม่บางนะคะ ยืดหยุ่นดี เด้งดี นะคะ เรามาเริ่มกันที่หน้าไพ่เลย อันนี้ แหม่มมีเปิดดูไพ่ไปบ้างแล้ว แล้วก็เลยไม่ได้เรียงนะคะ เลยไม่ได้เรียงให้ว่าอันไหนตั้งแต่ใบที่หนึ่งนะ เราก็จะไปแบบเร็วๆเลยนะจ๊ะ ใบแรกนะคะ เป็นรถไฟฟ้าอ้ออีกนิดนึงที่สังเกตได้ก็คือตัวเลขที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งตัวเลขตรงนี้ จะเป็นตัวเลขทางโหราศาสตร์ แหม่มคิดเอาเองนะ เพราะว่าแหม่มรู้สึกว่าตัวเลขที่เขาใส่ลงไปในนี้เป็นตัวเลขที่มีความหมายใกล้เคียงกับรูปภาพ เพราะว่าแหม่มศึกษาในเรื่องของตัวเลขมาอย่างเลขแปดแปดเนี่ย มันคือการโกหก มันคือการหลอกลวง หรือมันคือคนที่หลอกเก่ง หรือคนที่แบบลักษณะของคนที่เจ้าเล่ห์ อะไรประมาณนี้ นั่นคือศาสตร์ของตัวเลขนะคะ ซึ่งอันนี้แม่หมอก็ชอบมากๆเลยเช่นเดียวกันนะคะอืมเห็นไหมแปดเก้าเป็นตัวเลขของการเหมือนกับการล้างของการโดนอะไรในสิ่งเรื่องสิ่งไม่ดีไสยศาสตร์ไสยเวทอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขมันจะสอดคล้องและตีสามารถที่จะตีความหมายรวมไปกับหน้าไพ่ได้นั่นเอง อันนี้ก็คือชอบมากๆ อันนี้เป็นอาบน้ำมนต์นะคะ เห็นไหมคะว่าศิลปะ จะไม่ค่อยเหมือน เหมือน จะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นอ่ะมันก็เลยชอบ artwork เขามากๆนะคะ แล้วจะมีลายเซ็นนี่ มีลายเซ็นปอปัณพัฒน์ ปอปัณพัฒน์น่าจะเป็นผู้วาดนะคะ เงินใต้โต๊ะเราความหมายจะเป็นภาษาไทย ซึ่งง่ายมากสำหรับคนที่ฝึกอ่าน Oracle นะคะ จริงๆพี่เขามีคู่มือให้ด้วย แต่ว่าแหม่มไม่ได้ซื้อคู่มือมานะคะ เพราะว่า จากศาสตร์ตัวเลขแล้วก็จากอันนี้น่าจะตีความหมายได้กว้างได้กว้างในความเข้าใจแรกในการเห็นหน้าไพ่นะคะ เวลาเหลือน้อย แอบคุย หยุดตรวจ อืมเล่นพอกหางหมูก็จะไปแบบให้ดูหน้าไพ่กันแบบเร็วๆ อันนี้จะเจ็ดเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดมันคืออุบัติเหตุหรือเจตนาหรือการ เอ่อ แบบเขาเรียกว่าอุบัติเหตุหรือการทำแท้งนั่นเอง ตัวเลขตัวซึ่งตัวเลขนี้ผมชอบมากๆนะคะ เจ็ดสามเลขสามเป็นเลขของพละกำลังนะคะ ถ้าเจ็ดก็คือการเสียพละกำลัง นั่นเอง นะคะ อันนี้แอบมีแบบ ติดเลทนิดนึงสวมถุงยางเลยฮะ อะไรก็ยอม อืม สวมความงามครบวงจร อันนี้จะบอกถึงอะไรหกหกอ๋อดาวแห่งความแบบโลคียะนั่นเองนะจ๊ะ เออสวยงามนะคะ ชอบมากๆเลย สำหรับใครที่ชอบ artwork นะคะ แล้วก็ไพ่ที่ตีความหมายหน้าไพ่เป็นภาษาไทย แล้วก็ดูเข้าใจง่ายๆ แล้วก็คนที่เรียนศาสตร์ตัวเลขมาบ้างก็น่าจะชื่นชอบเหมือนแหม่มนั่นเองนะคะ นี่ค้ำโพ สำหรับคนแก้ดวงนะ อ่า นะคะ อันนี้มนต์ดำดินน้ำลมไฟนี่ทั้งธาตุทั้งสี่ แหม่มว่าหน้าไพ่ค่อนข้างมีความชัดเจนในเรื่องของบาปบุญคุณโทษ ในเรื่องของโหราศาสตร์ไสยศาสตร์ไสยเวทในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆนะคะ ในเรื่องของความเป็นไป ต่างๆ หรือน่าจะตอบคำถามได้ดีเหมือนกับผู้ ออกแบบไพ่น่าจะรู้ดีว่าว่าเนี่ยอันนี้ก็จะให้ความที่ทันสมัยนะคะ เสริมจมูกนั่นเองสามแปด รู้สึกว่า number จะมีสีด้วยนะ เออเออเดี๋ยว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 เขาจะมีสีด้วยนะ นี่แดง ก่อนหน้านี้เป็นสี เหลือง เอ๊ะ อ่า มีเหลืองแดงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เริ่มแดงละ มีเหลืองแดงแล้วดู แต่สีนี่ไม่แน่ใจ อาจจะต้องดูคู่มือนะคะ ในเรื่องของสี อือ ในเรื่องของอารมณ์เหรอ ไม่น่าจะใช่นะในเรื่องของความรู้สึก นี่ก็ไม่น่าจะใช่ ไปเร็วนะคะ เพราะว่าไพ่มี เก้าสิบ ใบ อันนี้มันก็จะให้ดูหน้าไพ่ไปแบบไปแบบเร็วๆ พระคุ้มครอง หนึ่งเก้า เห็นไหม เลข หนึ่งเก้า เป็นกำลังของพระฤหัสนะคะ อันนี้เป็นศิวลึง เป็นศิวลึงของพระศิวะเป็น หนึ่งแปด หนึ่งแปด ก็จะเป็นจักรพรรดินะคะ มหาจักรพรรดิ อันนี้จะเป็น มหาจักรพรรดิ สิบเจ็ด กำลังพระพุทธนะคะ เจรจาชอบพูดจาสื่อสารนั่นเอง ไม้เท้าดึง อืม ไพ่มีความชัดเจนหน้าไพ่มากๆนะคะ ค่อนข้างที่จะอ่านหน้าไพ่ง่ายมากๆ อืม แต่สีตรงนี้มันยังไม่แน่ใจว่า พระพุทธรูป พระพิฆเนศ ชัยชนะ การแข่งขันการออกแรงพละกำลังต่างๆ ดาวจันทร์นี่ลาจันทร์จันทร์กับอาทิตย์นี่ก็รู้อยู่แล้วนะคะ อือฮึ โอเค หมดไปแล้วค่ะสำหรับ เก้าสิบ ใบ กับการรีวิวหน้าไพ่ชุดธัมศิลป์นะคะ ราคาไม่แรงนะคะ สามารถจับต้องได้ เพื่อนๆสามารถไปตามได้นะคะ ที่เพจของพี่เขานะคะ น่ารักมาก แบบชอบมากนะ ส่วนตัวแบบให้ แบบให้แปดเก้าคะแนนเต็มสิบเลยนะ สำหรับสำหรับไพ่เด็กนี้นะคะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ